สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแม่แตนอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้อยากจะมาแนะนำเรื่องสุขภาพให้เพื่อนๆนะคะ คือต้องเล่าก่อนเนาะว่าทำไมวันนี้ถึงมาพูดหรือว่ามาแนะนำสินค้าตัวนี้นะคะ เกิดจากการที่ว่าตัวแตนนะคะเป็นโรคภูมิแพ้เนาะบางทีเราเป็นภูมิแพ้จนเราเป็นไข้เลยนะ ทั้งจามทั้งน้ำมูกไหลทั้งเป็นไข้คันตาไปหมดเลยนะคะ สาเหตุดูอยู่แล้วเนาะอาจจะมาจากสภาพอากาศปัจจุบันและด้วยร่างกายของเรานะคะ ยิ่งมาเจอฝุ่น PM 2.5 ยิ่งหนักเลยบางทีคันตาจนแบบตาแดงทั้งตาแล้วก็จามทั้งวัน บางทีก็สร้างความรำคาญให้คนรอบข้างนะคะ แต่วันนี้แตนมีตัวช่วยแล้วพอดีมีเพื่อนแนะนำมานะคะ เป็นตัวช่วยที่ดีเลยแหละ
นี่เลยค่ะ Balance U Core นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์วิตามินรวมด้วยสารสกัดจากน้ำมันจมูกข้าว และวิตามินจากสารสกัดต่างๆนะคะ ที่มีประโยชน์มากมายต่อร่างกายของเรานะคะ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการชะลอวัย ป้องกันภูมิแพ้ ต่อต้านอนุมูลอิสระลดคอเลสเตอรอลด้วยนะคะ วิธีทานก็ทานง่ายมากเลยนะคะ เราจะทาน1 soft capsule ต่อ 1 วันนะคะ 1 กล่องของเขาจะบรรจุประมาณ 30 เม็ดเนาะ เราก็จะทานได้ 1 เดือนพอดีนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะคะ ผลิตภัณฑ์เขามีอย.ด้วยนะ ปลอดภัยแน่นอนจ้า
เป็นยังไงกันบ้างคะ ทานไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แค่วันละเม็ดเอง ยังไงนะคะ คนที่เป็นภูมิแพ้เนาะ เป็นหนึ่งตัวช่วยนะคะ ที่แตนอยากจะแนะนำ เดี๋ยวถ้าหากเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ เดี๋ยวแตนจะแท็กเพจเขาที่ Facebook ที่โพสต์เนาะ ยังไงเพื่อนๆลองไปสั่งซื้อกันนะคะ คือตอนนี้มันต้องมีตัวช่วยแล้วล่ะ เพราะว่าคือจริงๆบางทีเราเป็นคนไม่ค่อยมีเวลาจะไปออกกำลังกายอะไรเงี้ย คือถ้าจะให้ผลดีต้องแนะนำนะว่าเราต้องออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยแล้วก็ทานตัวนี้ไปด้วยนะคะ ยังไงลองไปหาทานกันเนาะ แต่ว่าตอนนี้จะกลับมาดูแลตัวเองแล้วเพราะว่าปล่อยไว้นานแล้วว่าคือออกกำลังกายก็ไม่ค่อยได้ออก แล้วดูแลตัวเองน้อยด้วยและพักผ่อนน้อยด้วย วันนี้แหละทุกคนก็ต้องกลับมาดูแลตัวเองให้มากขึ้นนะคะ ลองไปหาทานกันนะตัวนี้เลย